สวัสดีครับ ดีเจชาวครับ จาก เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม นะฮะ ตอนนี้คุณกำลังชม The Shark Show โอ้โห แล้วก็รายการเนี้ยมีโชว์ ไม่มีชาร์ต มีแต่ shark ฉลาม ลุย แต่ถ้าบุกแล้วก็ สิบ บาท
And when you say it's nobody's fault, I guess you mean it's mine. And all those promises you made, they were lies. Hey!
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Shark Shows ตอนที่ สิบเอ็ด ดึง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  <laughs> เป็นไงล่ะครับ ทายผิดกันเป็นแถวๆเลยใช่ไหมฮะสำหรับคนที่คิดว่าจะมาเปิดรายการให้ <laughs> หลังจากสัปดาห์ที่แล้วตอนที่ สิบ นะฮะ คุณหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์มาเปิดรายการให้นะฮะ เชื่อได้ว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านคงจะต้องเดาว่าโอ้โห อย่างนี้พี่หลามเขาก็ต้องไปตามอาจารย์สุภเดช หรือไม่ก็ปีเตอร์กวงควงมือถือนะฮะ หรือไม่ก็น้องม็อก จี ทเวนตี้ เอามีหลายคนเรียกร้องให้น้องม็อกมาเปิดให้นะฮะ แต่มันไม่ใช่นะสิครับ <laughs> ผู้ที่มาเปิดรายการในตอนที่ สิบเอ็ด นี้เราได้รับเกียรติอันสูงส่งจาก ดีเจเชาเชาครับ โอ้โห คนคนนี้นะครับเป็นบุคคลที่น่ารักมากเลยนะครับ บุคลิกท่าทางก็อ้วนจ้ำม่ำนะฮะ หน้าตาน่ารักมุกตลกโปกฮาเยอะจริงๆนะครับ ถือเป็นไอดอลคนหนึ่งของผมเลย ผมจำมุกนะฮะ ขโมยมุกเขามายืมใช้มาเล่นเป็นพี่หลามนี่แหละ ทุกวันนี้ที่ตลกได้นี่ก็เพราะว่าเอาดีเจเชาเชาเป็นแบบอย่างนี่แหละครับ ต้องขอขอบคุณพี่เชาเชามากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์มาเปิดรายการให้ผมนะครับ เนี่ยเป็นเกียรติมากๆเลย สุดยอด <laughs> คราวนี้สัปดาห์ต่อไป ทุกท่านก็จะคาดเดาไม่ถูกแล้วว่า เอ๊ะ จะเป็นใครนะไม่น่าจะใช่พวกเดียวกัน หรือจะเป็นพวกเดียวกัน หรือจะเป็นแก๊งแบไตอันนั้นนั่นแน่ งงละสิ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันว่าจะเอาใครมาเปิดครับ ผมเองยังแย่เลยครับ <laughs> หากันไปสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะฮะ เอาล่ะ มาชมคลิปแรกกันดีกว่านะครับ ตามธรรมเนียมก็ต้องเริ่มต้นด้วยคลิปหมาหรือแมวกันอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ชมแมวมาหลายสัปดาห์แล้ว สัปดาห์นี้เอาหมาหรือสุนัขกันบ้างดีกว่านะครับ เจ้าสุนัขที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยมันมักจะชื่นชอบการละเล่นจานร่อนเป็นมากๆเลย เวลาเราเฟี้ยงจานร่อนไปนะครับ ฟิวมันจะวิ่งไปสุดตัวเลยนะ แล้วก็โดดงับจานร่อนแล้วก็วิ่งเอากลับมาคืนเรานะฮะ เจ้าสุนัขตัวต่อไปนี้ที่คุณจะได้ชมนะฮะ มันมีความสามารถในการคาบจานร่อน ไม่ว่าจานร่อนจะหล่นไปที่ไหนก็ตาม จะหล่นลงไปในน้ำเหรอ มันก็ตามลงไปเก็บได้ แล้วมันเก็บทีเดียวได้สองอันเลย โอ้โห เจ๋งจริงๆ มาแล้วครับ เจ้าสุนัขแสนฉลาดตัวนี้ ดำลงไปที่ก้นสระเพื่อเก็บจานร่อนครับ ลงไปแล้วเห็นอีกใบ เอ๊ะทำไมมีจานร่อนสองอัน ทิ้งใบแรกครับ ลงไปเก็บใบที่สองไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอามาสองใบเลยแล้วกัน นี่แน่